ครับผมถึงกับทะลุเลยนะ ก็ระยะประมาณ10กว่าเมตรนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลอง <laughs> แล้วก็หัวบี้ไปเลย หน้าไม้ S7 นะครับ จะ อย่างที่บอกไปยิงได้ทั้ง2ระบบนะครับ ลูกเหล็ก8มิลกับลูกดอกนะครับ ลูกดอกในชุดจะแถมมา3ลูกนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้ตะกี้ผมทดสอบยิงไปแล้ว1ลูกเห็นไหมทะลุขวดโซแนกเลยนะครับผม นะ ก็จะเหยียบจะมีแท่นเหยียบนะครับแล้วสามารถแก้ห้อยได้ ดึงขึ้นมา นะครับ ตัวนี้จะเป็น safety เวลาดึงขึ้นมาปุ๊บนะครับ safety เขาจะ เลื่อนด้านมาด้านหลังเลย จะบ่สามารถยิงได้ แล้วลูกเหล็กก็จะบ่ตกลงไป ถ้าจะเอาจะยิงลูกเหล็กเนี่ยเขาก็ต้องดึงตัวนี้เพื่อป้อนลูกเหล็กที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาจะตกลงไปนะครับ แต่นี่เราจะยิงลูกดอกนะครับ การใส่ลูกดอกมานะครับ ลงไป นะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงในระยะประมาณ น่าจะ7เมตรนะครับ5เมตร7เมตรไปดูกันนะครับ เข้าด้านข้างนะ <laughs> เยื่องไปนะครับ ขออีกหนึ่งนัดนะ นะครับผม โอ้โห นี่ ถังแกลลอนนะครับ โอ้โห นี่ที่ผมทำซ่อมเป่าทะลุเลย โอ้โห หัวรุดเลยนะครับ โอ้โห โคตรแรงเลย แรงจริงนะครับ ถ้าบติด ใบนี่น่าจะทะลุเข้าไป แจกข้างซ้ายดึง เดี๋ยวผมแจกข้างขวาดึง แบบนี้ เอาเรื่อง อีกลุง หายไปไหนบุ้งนะครับ บอกเข้าเป้านะครับตะกี้ โอ้โห หัวมันถอดได้นะอันนี้ขนาด ลูกดอกแถมนะครับ โอเค สุดยอดเลย